สวัสดีครับ คุณชนบทหากินหมานครับผม คลิปนี้ก็ พาออกหมายเช่นเคยเนาะออกตกปลาหน้าดินครับ อยู่แก่งกระจานวังเก่าแหละพี่น้อง <laughs> ก็กลับมาที่แก่งกระจานนะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็ไปไกลไม่ได้นะครับ เวลาหยุดแค่วันเดียวก็ มาอยู่ที่แก่งกระจานนะครับเป็นหมายที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ สำหรับการตามหานางฟ้านะ ก็ทริปนี้เป็นทริปเร่งด่วนของผมนะครับ จริงๆผมผม ไม่ได้จองหมายไว้นะครับ ผมคุยกับทาง เสี่ยคัดนะครับนะคัดเจ้าของหมายที่สบายกายเนาะวันนี้ผมอยู่ที่สบายกายรีสอร์ทนะครับ ผมคุยว่า มีหมายว่างไหมเขาก็บอกว่าหมายไม่ว่างเลย มีหมายเต็มนะครับ แล้วก็ มีหมายหนึ่งเพิ่งอ่อยแค่วันสองวันเองเขาบอกจะลงไหมล่ะ ก็เลย อ่ะไหนๆว่างก็เลยมาครับ ก็ถือว่ามาเปิดหมาย ใหม่ด้วยนะครับ เปิดซิงใหม่ๆด้วยนะครับ <laughs> จริงๆสบายกายผมมาบ่อยนะครับ แต่ผมมาในช่วงน้ำลดอะเนาะช่วงน้ำขึ้นผมยังไม่มานะครับ ยังไม่เคยมาเลย วันนี้ก็หมายนี้นะครับ ยังไม่เคยมีใครเอาตัวขึ้น เพราะว่าเพิ่งเพิ่งอ่อยน้ำเพิ่งขึ้นได้ระดับนะครับ เพิ่งอ่อยได้สองสองสามวันนะครับ สองวันนะสามกับวันที่ผมตกนี่แหละนะครับ ก็ เช้ามาตอนนี้ก็ประมาณยังไม่แปดโมงนะครับ กดไปสามทีแล้วนะ <laughs> ได้มาสองห่างครับ ก็ไม่ได้ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ไซส์เล็กอะครับ ไซส์ประมาณโลนะครับ ไซส์โลไซส์ดันโลเนาะ โอเค วันนี้นะครับ นอกจากจะจะมา test หมายเปิดหมายใหม่นะครับ วันนี้ก็ ผมถือโอกาสมา เปิดตัวเหยื่อด้วยนะครับ ที่ผมเคยไปเปรยไว้นะ ที่ผมทำแล้วก็นานาหลายคนที่ที่ที่ถามแล้วก็ <coughs> ถามเข้ามาเนาะเมื่อไหร่จะเปิดนะ ตอนนี้ผมพร้อมจะเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หลังจากผมลงคลิปนี้ไปนะครับ ก็ สั่งเข้ามาได้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาผมดูตัวเหยื่อกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาดูตัวเหยื่อนะครับ เปิดตัวเหยื่อด้วยเนาะ <laughs> เป็นแบรนด์ของชนบทนะครับ ก็ตามชื่อช่องนะครับ คนชนบทหากินหมานเนาะ เป็นเหยื่อ ผสมสำเร็จนะครับ พร้อมตกนะครับ ผสมน้ำหรือเติมกะทินะครับ ใช้ได้เลยครับ เป็นเหยื่อพร้อมตกนะครับ แพ็กเกจทำมาเป็นถุงถุงละหนึ่งกิโลครับ ก็เปิดขายอยู่ที่ราคาถุงละห้าสิบบาทนะครับ ยังไม่รวมส่งเนาะนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสเทสด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมาชมผลงานอีกทีนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าหมายครับ อ่ะหน้าหมายหกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หมายตามสไตล์ของสบายกายเขาจะ แหวกเป็นร่องลงไปนะครับเป็นช่อง หมายใครหมายมันเนาะเขาจะเหลือแนวแนวแนวหญ้าไว้เป็นเป็นแนวกั้นหมายนะครับ ซึ่งผมว่าก็ดีนะนอกจากเป็นเป็นช่องกั้นหมายแล้วก็ เป็นที่หลบของปลาได้ด้วยนะครับ ทุ่นก็ไม่ไกลมากครับก็เผื่อน้ำขึ้นเนาะทุ่นอยู่ประมาณแค่สักสามสิบเมตรได้มั้งครับ ทุ่นอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรได้ครับไม่ต้องตีไกลมากเนาะนะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดอยู่เจ็ดคันครับ ได้มาแล้วสองหางเนาะช่วงนี้ไอโดเข้าครับมันก็เงียบๆ <laughs> นู่นนะครับขาดเดี๋ยวผมยังไม่ต่อเลยครับ รอให้ไอโดออกก่อนนะครับ วันนี้ตัวเบ็ดก็ ใช้ ศูนย์จุดแปด เนาะนะครับใช้ตัวเดียวครับ อ่ะ มาลุ้นด้วยกันว่าวันนี้จะมีแต้มไหมนะครับเพิ่มไหม โอเคครับมาดู อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้กันเนาะ ก็เหมือนเดิมครับสายหวานเนาะวันนี้ผมใช้สาย เอ็น สิบสอง ปอนด์ครับ เอ็น นี่ของโอกาวาเนาะนะครับกัวนี้ใช้เยอะนิดนึง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมเพราะคิดว่าน่าจะมีลมนะครับอากาศก็ค่อนข้างปิดๆผมว่ามีลมแน่ๆนะครับ ก็วิ่งสามเซนครึ่งนะครับ ลูกปัดเล็กๆแล้วก็ ตัวเบ็ดวันนี้ใช้ตัวเดียวนะครับ ศูนย์จุดแปด นะเม็ดโฟมเล็กๆนะครับตกปลานิลก็เน้นให้เม็ดโฟมจมนะครับ ใช้ตัวเดียวเนาะวันนี้ เหยื่อก็ หัวตาลมะเดื่อนะครับ เป็นเหยื่อที่ผสม หัวสองตัวเข้ากันนะครับเทสมาแล้วนะครับนะเทสมาหลายหมายหลายที่แล้วนะเป็นกว่าจะลงตัวนะครับ ถึงเปิดขายเนาะนะครับ ก็ไม่ได้ปั้นใหญ่ครับปั้นประมาณนี้นะครับแล้วก็เหน็บ เหน็บ ข้างบน อย่างนี้นะ ตีได้เลยครับ โอเค มาดูครับ เช้าเลยมาดูว่ามันจะใช้ปลานิลไหมครับ มาดูครับ กดแต่เช้าเลยมาดูว่ามันจะใช้ปลานิลไหมครับ กดแต่เช้าเลย มา หน้าไม้มันมีหญ้าครับต้องยกๆหน่อย โอ้ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ปลานิลปลานิล ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ยังไม่ทันได้ เปิดคลิปเลยครับ เข้าป่าลูกไปเข้าป่า <laughs> กดคันปิวเลยครับ อะไรสวยแต้มที่สองแล้วนะเนี่ย มาแล้วครับนะ <laughs> แต้มที่สองแล้วครับแต้มแรกนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้ถือกล้อง <laughs> ถือว่ามาไวครับ นี่กดไปสามครั้งได้มาสองตัวครับ ไซส์สวยนะครับไซส์ ดันโล เจ็ดแปดขีด จริงนี้ก็แต้มที่สองแล้วครับแต้มแรกไม่ได้ถ่ายนะครับกินแต่เช้าเลย เช้ามาก็กดไปสาม ได้มาสองแล้วครับ ดูว่าปลานิลกำลังจะกินเลยครับ ไอ้โดเข้ามากวนซะแล้ว ชะโดป๊อกดูรอยแล้วไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่กัดไม่ขาด เสียดายครับ ปลานิลกำลังจะมาแล้ว อุตส่าห์หนีงานมางานยังตามมาแล้วนะมะ ไอ้โดชาร์จปลาเล็กอีกแล้วครับนะลอกวิ่งนะครับ <laughs> ใส่หน้าขาดเรียบร้อย ตะเพียนที่นี่ก็ใส่ดีนะครับ เมื่อกี้นี้กดสวยเลยครับผม เข้าต่อ เราดูก่อนว่าปลายังอยู่ไหมเนาะ ดูสร้อยนกเขาครับไซส์นี้ผมได้หลายตัวแล้วนะไซส์เนี้ย มาดูอีกตัวนึงครับ คิดว่าน่าจะใช่นะ คิดว่าน่าจะใช่ครับ ใช่ไหม จะเข้าป่าก็พอ จะเข้าป่า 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 พ้นป่ายัง อ่ะพ้นแล้วครับ มาดูไซส์กัน มาดูไซส์แต้มนี้กันครับมาช่วงประมาณสิบโมง โอ้ไซส์สวย ไซส์กำลังสวย เรียบร้อย ไซส์โลครับตัวนี้ โลฟ้า ดูครับโอ้โลกว่าครับ มาตอน สิบโมงครับ โอเค สวยเลยครับมาตอนสิบโมง แต้มที่สามแล้ววันนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ที่ตามมาติดๆดูมันจะใช่ปลานิลไหม อ๋อใช่ครับใช่ โอ้ไม่ใช่นี่ว่า โอ้ตะเพียนครับ โอ้นึกว่าปลานิล โอ้ ตะเพียน ใส่ตะเพียนครับ เพียนใส่เป้งเลย สวยงาม มาดูรอบ บ่ายนะครับ นี่ก็บ่ายสองโมงกว่าแล้วเนาะ ช่วงบ่ายไม่เอาเลยครับ เนี่ยลมแรงครับตั้งกล้อง วางลมไม่ได้เลยครับเอามาดูครับแต้มนี้มันใกล้เคียงฮะ เอา เข้าต่อชิบ โอ้มาแล้วมาแล้ว ใช่จริงด้วยครับ เอามาแล้วแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ให้ก็นับหมด ผลต่อแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่นางฟ้าเนาะเป็นปลานิลไซแว้น <laughs> โอ้โหรอบบ่ายก็จะมาครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็อ้วนตับเหมือนกันครับ สวยงาม แต้มที่ห้าแล้ววันนี้ครับผม ก็หมดเวลาเนาะนะครับ ก็จริงๆก็ยังมีเวลาอยู่หรอกนะครับนี่ก็ประมาณแค่ สี่โมงนิดๆเองนะครับแต่ผมก็ต้อง รีบเก็บของกลับกลัวฝนครับ <laughs> มืดมาแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวจะสรุปผลงานนะครับผมอ่าก่อนจะผมจะสรุปผลงานเนาะวันนี้นะผมทริปตกปลาหนึ่งวันเนาะ ผมจะบอกนะครับหน้าหมายหก เขาเพิ่งอ่อยแค่สองวันนะครับสามวันนี้เองนะผมมาเปิดหมายให้นะครับ ปลาเข้าแล้วเนาะนะครับหมายหกสบายกายรีสอร์ทนะครับฝากหมายด้วยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์หมาย อ่าสบายกายรีสอร์ทให้นะครับทิ้งเบอร์เสี่ยคัดไว้ให้นะก็ถ้าสนใจก็ อ่าโทรหาเสี่ยคัดนะครับ โทรหานะคัดจองหมายได้เลยเนาะหมายหกปลาเข้าแล้วนะนะครับผมก็ ทุ่นนะครับปลากินทั้งซ้ายทั้งขวานะครับขวาทุ่น ตีได้ไม่เยอะนะครับเพราะมีแนวป่าเนาะแต่ว่าขวาทุ่นปลากินเป็นปลามีไซส์นะครับ ซ้ายทุ่นก็กินนะครับซ้ายทุ่นจะเป็นปลาฝูงนะครับเป็นปลาปลาไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ ก็ถือว่ากินเหมือนกันเนาะนะครับ ก็วันนี้ มาดูผลงานกันนะว่า เรา ได้กี่หางกันบ้างนะครับ ครับผลงานปลารวมวันนี้เนาะก็ ผลงานหนึ่งวันก็ถือว่าโอเคเลยเนาะนะครับวันนี้ได้ปลานิล สวยๆมาแปดหางนะครับ ตะเพียนก็ตัวดีนะครับนั่นนะ ปลานิลครับไซส์โลกว่านะครับ มีไซส์เล็กสุดก็ประมาณครึ่งโลเจ็ดแปดขีดมีนะครับนี่ สายขาวเพียบเลยนะครับ ก็ แปดหางนะครับสวยๆวันนี้นะครับ ก็ฝากเหยื่อด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเหยื่อนะครับ นี่เลยเหยื่อตัวใหม่นะครับเปิดตัวแล้วเนาะนะครับ หัวตาลมะเดื่อนะครับเป็นเหยื่อปลารวมนะครับ ตกปลาได้หลายชนิดเนาะนะครับผสมน้ำตกได้เลยนะครับหรือว่า เติมกะทิหน่อยก็ดีนะครับ ก็ ฝากนะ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 ครับผมที่เข้ารับมาชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องคนชนบทคนชนบทหากินหมานเด้อนะครับฝากกด ติดตามให้ด้วยเนาะสำหรับนานาที่ กดติดตามไปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะนะครับก็ถ้าสนใจเหยื่อนะครับก็ ผมจะทิ้งเบอร์ให้นะครับทิ้งเบอร์แล้วก็ ทิ้งหน้าเพจไว้ให้เนาะนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับก็ตามเบอร์แล้วก็ตามเพจที่ให้ไว้เนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะออกหมายที่ไหนก็ตามรับชมด้วยแล้วกันครับผม คลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีครับ